ปีหน้าน่าจะเป็นปีที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นปีทองสำหรับวงการสินทรัพย์ดิจิทัลครับ ก็จริงๆ ตามสถิติครับ ปี 2025 น่าจะเป็นปีทองนะครับของวงการคริปโตเคอเรนซีคือทุก 4 ปีมันจะเกิดทีหนึ่ง2013 2017 2021 ก็แล้วก็คือ 2025 ปีถัดไปนะครับ แต่เราก็เห็นเทรนด์ชัดเจนว่าประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ได้ชนะการเลือกตั้งแล้วอีลอน มัสก์นะครับ DOGE <laughs> Department of Government Efficiency ยังตั้งชื่อตามนะครับก็เป็นคนเป็นพูดง่ายๆคือเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า pro crypto นะครับประธานกลตสหรัฐก็ได้ลาออกแล้ว แล้วก็จะมีเป็น pro crypto ที่เป็น chairman ใหม่ของ SEC ที่จะมานะครับซึ่ง เงินสถาบันไม่ว่าจะเป็น BlackRock MicroStrategy เนี่ยนะครับ BlackRock มี 300,000 กว่า Bitcoin MicroStrategy 200,000 เกือบ 300,000 Bitcoin อเมริกามี 210,000 Bitcoin ที่ตั้งเป็นกองทุนสำรองประเทศ National Reserve ที่ในอีก 5 ปีข้างหน้าจะซื้อ Bitcoin ถึง 1 ล้าน Bitcoin under President Trump administration นะครับอังกฤษมี 80,000 Bitcoin จีนมี 190,000 Bitcoin เงินสถาบันมันเริ่มไหลเข้ามาในวงการคริปโตเคอเรนซีบวกกับมันเป็น cycle ที่หลังจาก 6 เดือนหลังจาก halving เนี่ย industry ก็จะกลับมาคึกคัก President Trump เนี่ยเขามีความเป็นนักธุรกิจ reputation เขานำหน้าตัวเขาอยู่แล้ว พอเขาขึ้นมาชนะการเลือกตั้งปุ๊บทุกอย่างขึ้นหมดเลยครับหุ้นขึ้นคริปโตเคอเรนซีขึ้น คือก่อนโควิดมันมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเยอะมากในช่วงโควิดนะครับแล้วพอหลังโควิดเนี่ยมันก็ดึงเงินออกจากระบบ เพราะว่า hyperinflation เงินเฟ้อ currency debasement นะครับ retail inflation ต่างๆ แล้วหลังจากนี้เนี่ยเขาจะเอาเงินกลับเข้ามาใน economy ใหม่ และการกระตุ้นเศรษฐกิจใหม่เนี่ยมันก็จะทำให้สินทรัพย์การลงทุนเนี่ยนะครับราคาขึ้น ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตเคอเรนซี แบงก์ชาตินะครับกระทรวงการคลังเนี่ยควรจะ พิจารณาที่จะให้บิตคอยน์เป็นหนึ่งใน ทุนสำรองประเทศ ผมไม่ได้บอกเป็น ทุนสำรองประเทศทั้งหมด เรายังมีทองคำอยู่ เรายังมี Special Drawing Rights SDR อยู่ แต่มีบางส่วน diversify บางส่วนเนี่ยมาเป็น Bitcoin ด้วย เพราะเมืองไทยเดินตามสิงคโปร์ เราต้องรอสิงคโปร์ก่อน สิงคโปร์ทำอะไรแล้วเราค่อยทำตาม แต่สิงคโปร์เดินตามใครครับ สิงคโปร์ก็ต้องเดินตามอเมริกา เดินตามอังกฤษ เดินตามที่ ทุกประเทศเขาทำหมดแล้วครับ อังกฤษทำแล้ว 80,000 บิตคอยน์อเมริกาทำแล้ว 210,000 บิตคอยน์จะซื้อเพิ่มไปถึง 1 ล้าน จีน 190,000 บิตคอยน์ตามอเมริกามาติดๆภูฏานทำแล้ว เอลซัลวาดอร์ทำแล้ว มีหลากหลายประเทศที่ทำแล้ว แล้ว ตอนนี้บราซิล เพิ่งเอาเรื่องเข้าสภา ที่จะเก็บบิตคอยน์เป็น national reserve แล้ว แล้วประเทศไทยถ้าเราช้าเมื่อไหร่เนี่ย ต้นทุนจะมหาศาลเลย เราจะขาดดุลประเทศมหาศาลเลย เอาแค่ 2 ปีก็พอครับภูฏานซื้อบิตคอยน์2ปีที่แล้วเนี่ย600,000 บาทต่อ1บิตคอยน์วันนี้3,400,000 บาท ต่อ1บิตคอยน์ ประเทศไทยได้ขาดดุลไป 6 เท่า 600%ถ้าเมืองไทยวันนี้จะเอาแค่ 20,000 บิตคอยน์เท่าภูฏานเนี่ย ต้องใช้เงินมากกว่า 6 เท่า 600%แล้วถ้าอีกสมมติอีก 6 ปีข้างหน้า 2030 สมมติบิตคอยน์ไปถึง 1 ล้าน US ดอลลาร์ 34 ล้านบาท แปลว่าประเทศไทยจาก 3 ล้านเป็น 34 ล้านบาทต่อ1บิตคอยน์เนี่ยมันขาดดุลอีก 10 เท่า 6 เท่าใน 2 ปีที่ผ่านมา เพราะช้า take action ช้า ถ้าช้าอีก 6 ปีสมมติ เราอาจจะขาดดุลเป็นอีก 10 เท่า เพื่อที่จะได้บิตคอยน์จำนวนเท่าเดิม เท่าภูฏาน 16 เท่าอย่างเงี้ย อีกหน่อยภูฏานอาจจะรวยกว่าไทยด้วยซ้ำจากทุนสำรองที่เขามีอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่ด่วนมากที่ผมคิดว่าต้องเข้ามาศึกษาระบบการเงินใหม่ของโลกได้แล้วประเทศไทย